คือวอลเลย์บอลของเราณวันนี้มันมันเรียกว่าเป็นเป็นจุดที่จะว่าเป็นทั้งชีวิตก็ก็ว่าได้นะตอนนี้เพราะว่าเรายังไม่เคยหยุดที่จะเลิกเล่นวอลเลย์บอลเลย มันเหมือนสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้จะว่าเป็นลมหายใจก็ไม่เชิงมันเหมือนจะเป็นหัวใจเป็นสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันอยู่ในตัวเรา
นุศรา ต้อมคำอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยวัย สามสิบแปด ปี ยังคงมุ่งมั่นทำในสิ่งที่เธอรัก และสัมผัสกับความท้าทายในฐานะนักกีฬาอาชีพ กับสโมสรซานดิเอโกโมโจ ทีมวอลเลย์บอลประจำนครซานดิเอโกในรัฐแคลิฟอร์เนีย หนึ่งในเจ็ดทีมชั้นนำในลีกโปรวอลเลย์บอลเฟเดเรชั่นของสหรัฐอเมริกา แม้ซาร่าหรือนุศราเจ้าของฉายามือเซตอัจฉริยะของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะเคยสัมผัสประสบการณ์เล่นในลีกอาชีพต่างแดนมาแล้วกับหลายสโมสรในหลายทวีป รวมทั้งการตระเวนแข่งขันในนามทีมชาติไทยมาทั่วโลก แต่การเดินทางมาเล่นในลีกบนแผ่นดินสหรัฐอีกครั้ง กลับเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างออกไป
จริงๆค่อนข้างต่างนะคะเพราะว่าตอนที่เราซ้อมฝึกไทยเป็นการฝึกซ้อมที่ที่ของในนามทีมชาติมันจะมันจะฝึกซ้อมในการค่อนข้างที่จะนานแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเรามาแข่งลีกที่นี่เขาก็จะจัดซ้อมในรูปแบบของ ความสามารถเฉพาะตัวซะเป็นหลักมากกว่าเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราต้องเข้าใจลักษณะของของผู้เล่นอเมริกาว่าแต่ละคนมันเป็นยังไง
ความโดดเด่นของการเป็นมือเซตที่คอยตั้งบอลควบคุมจังหวะการเล่นด้วยไหวพริบและการอ่านเกมที่เฉียบขาด คือคุณค่าและความแตกต่างที่นุศราสามารถทำได้เมื่อมีเธออยู่ในทีม รับประกันจากการที่เคยก้าวเป็นเซตเตอร์อันดับหนึ่งของโลกมาแล้ว และในวันนี้นุศรากำลังมุ่งมั่นที่จะพาทีมซานดิเอโกโมโจขึ้นไปอยู่ในจุดสูงสุดของลีกให้ได้
เราก็อาศัยด้วยความที่เราเราเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์แล้วเราก็อยากได้ประสบการณ์เนี้ยทำยังไงให้ทีมมันเดินหน้าต่อไปทำยังไงให้จะดึงศักยะของของผู้เล่นทีมเราให้ออกมาได้ให้มากที่สุดให้เขาเข้าใจเกมให้เร็วที่สุดเพราะว่าอย่างเราเราเป็นตัวเซตเป็นคนที่จะต้องวางแผนการเล่นจะต้องเข้าใจในตัวตีของเราว่าเขาชอบแบบไหนทำแบบไหนเราต้องศึกษาคู่เล่นวางแผนทุกอย่างไม่ว่าเราจะก่อนแข่งเราก็จะมีคุยกันว่าวันนี้เราควรจะเล่นยังไงควรจะใครอยู่ตรงไหนใครควรจะรับตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราค่อนข้างใช่ทำงานให้เขารู้จักว่าเฮ้ยมันเป็นกีฬาที่มันเป็นอาชีพจริงๆเป็นมืออาชีพจริงๆ
Yeah, she's one of the best setter in the <laughs> last twenty years.
วาเลเรีย ปาป้านักวอลเลย์บอลหญิงชาวอิตาลี ที่เพิ่งเข้ามาร่วมทีมซานดิเอโกโมโจพร้อมๆกับนุศรา บอกกับ VOA Thai ว่า นุศราคือหนึ่งในมือเซตที่ดีที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี เธอดังมากๆในอิตาลี และนุศรายังเป็นต้นแบบของมือเซตในทีมอาชีพที่เธอเคยเล่นที่อิตาลี และแน่นอนว่าเธอมีความสุขที่ได้เล่นกับนุศรา ที่ไม่ใช่เป็นเพียงผู้เล่นที่ดีมากความสามารถเท่านั้น แต่ยังเป็นคนที่พิเศษมากๆที่เธอสัมผัสได้
Not only because she's a really, really good volleyball player, but because she's a great person, great and special person.
ประสบการณ์การเล่นในต่างแดนมาแล้วทั่วโลก ทำให้นุศรามองว่าการนำรูปแบบการเล่นที่เน้นความคล่องตัวของคนเอเชีย มาปรับใช้ให้ผู้เล่นในทีม จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งได้มากขึ้น นอกจากนี้ เธอรู้สึกดีใจที่ได้ทำงานร่วมกับเทยิบ้าฮานิฟพาร์ค โค้ชของทีมซานดิเอโกโมโจ ซึ่งเคยเป็นอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติอเมริกา ในยุคเดียวกับนุศราอีกด้วย
พอมาเล่นที่นี่เราก็เลยอยากให้ผสมผสานในความที่แบบเรามาจากเอเชียมาจากไทยแล้วเรามีความที่มีบอลลุกเป็นรูปแบบผสมผสานซึ่งต้องบอกเลยว่าที่อเมริกาเขาไม่มีในลีกตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะโค้ชเนี่ยต้องเป็นต้องบอกว่าเป็นเป็นเหมือนเล่นรุ่นรุ่นเดียวกันรู้จักกันมาก่อนตั้งแต่ในนามของทีมชาติแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนว่าให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บรรยากาศและความเข้มข้นของลีกวอลเลย์บอลหญิงในสหรัฐ ขึ้นชื่อในเรื่องคุณภาพ และการขับเคี่ยวของนักวอลเลย์บอลระดับพระกาฬของโลกที่ไปรวมตัวที่นั่น และชื่อซาร่าหรือนุศรา ต้อมคำ มือเซตมือทองจากประเทศไทย ยังคงอยู่ในกระแสคลั่งไคล้ของแฟนกีฬาทั้งชาวอเมริกันและชาวไทยในสหรัฐ ที่คอยเดินทางไปให้กำลังใจถึงขอบสนามอยู่เป็นประจำ ติดตามรายงานพิเศษทาง VOA Thai ได้ในตอนต่อไป สุภกิจภัทรธีรานนท์ Voice of America ภาคภาษาไทย รายงานจากนครซานดิเอโก รัฐแคลิฟอร์เนีย